อืม กลิ่นเนี่ยหอมเหมือนดอกไม้เลยค่ะ เหมือนดอกซากุระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม มันรสชาติมันหวานแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ อันนี้ยุ้ยชอบ อันนี้ยุ้ยชอบ อร่อย อร่อยอะ อืม ยุ้ยว่าอันเนี้ยหวานน้อยกว่าอันนี้นิดนึง อืม great อืม กลิ่นเนี่ย หวานเหมือน อ่า น้ำลำไยค่ะ ชิมเลยนะคะ อืม หวานนำแบบ หวานเจี๊ยบ หวานจ่อย หวานจิ๋วเลยอะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะสบายดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nikki Yui's Eyes นะคะ หากใครเพิ่งเข้ามาใหม่ สวัสดีค่ะ ยุ้ยเองค่ะ วันนี้นะคะทุกคน ยุ้ยจะพาทุกคนมาที่ WineStation ค่ะ จะพามาลองชิมไวน์กันนะคะ ก็อยู่ที่เมืองเบลนเนมค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ตามมาเลย WineStation ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็เปิดแล้วค่ะ Come in open ค่ะ เข้าไปเลย แล้วก็เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นด้านขวา นะคะ แบบนี้ แล้วก็ด้านซ้ายแบบนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวมาบ้างแล้วนะคะ โอเค นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะเคาน์เตอร์นะคะ ก็จะมีน้ำดื่มให้ค่ะ มีขนม มีกาแฟนะคะ ก็ด้านบนก็จะมีกาแฟ มีอาหารเช้านะคะ breakfast ต่างๆค่ะ ต้องเป็นเคาน์เตอร์ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ มีพวกขนมค่ะ สโกนนะคะ date scone ชีสสโกนนะคะ แล้วก็มัฟฟินค่ะ มีชีสต่างๆนะคะ ที่เขาทานกับไวน์นะคะ ส่วนใหญ่คนที่นี่เนี่ยเขาจะทานไวน์กับพวกชีส แล้วก็พวกซาลามี่เบคอนอ่า smoked salmon อะไรประมาณนี้นะคะ นี่เลยค่ะอู้ขนมก็น่าทานค่ะ ใครที่ไม่ดื่มไวน์นะคะ มาทานขนมกับ ชาได้ค่ะ ชากาแฟนะคะ ก็จะมีบราวนี่ค่ะ มีเลมอน passion fruit mushroom tomato feta ค่ะ courgette feta ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะแต่ละอย่าง แฮม แซลมอนครีม แซลมอนทาร์ตนะคะ ช็อกช็อกโกแลตคาราเมล คัสตาร์ด slice ค่ะ นี่เลย เดินไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะมีไอติมค่ะ มีเครื่องประดับนะคะ แล้วก็มีพวกน้ำผึ้งหรือพวก local sauce ต่างๆนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย ต่อตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะคะว่าโต๊ะที่นั่งนะคะเป็นยังไงนะคะ ตอนแรกเนี่ยก็มี ลูกค้าสองคนนั่งตรงนี้นะคะ ตอนนี้เขาไปแล้วไม่ทราบว่าเขาแบบว่าแอบรำคาญยุ้ยหรือเปล่านะคะ ยุ้ยเดินไปเรื่อยๆค่ะ นี่เลย โอเคนะ นี่เลยค่ะ แล้วก็มีตู้นี้ด้วยแหละอ๋อนี่เป็น sparkling wine ค่ะ เป็น shelf ของไวน์ขาวค่ะ Sauvignon Blanc นะคะ เป็นไวน์ขาวค่ะ นี่ซินแคลร์คือที่นี่นะคะไวโรไวโรวาเร่คือที่นี่ค่ะ Regional ก็คือเป็น อันนี้เป็นที่เซดอนนะคะ South Valley ค่ะ อันนี้ที่นี่ไวโรวาเร่ที่นี่ค่ะ นี่เลยเขาก็จะมีเขียนไว้ให้แบบนี้นะคะ ไวน์ขาวเนี่ยเดี๋ยวยุ้ยเดี๋ยวยุ้ยผ่านไปก่อน เดี๋ยวไปดู shelf นู้นกันค่ะ ก็เป็นไวน์ขาวเหมือนกันค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่นี่ค่ะไวรัววาเร่ค่ะ นะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ย Marlborough เนี่ยเขาเด่นเรื่องอปลูกไวน์นะคะ ซึ่งเป็นไวน์ขาวซะส่วนใหญ่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น art gallery ค่ะ เป็นที่นั่งนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็น Sauvignon Blanc อีกแล้วค่ะ เป็นไวน์ขาวเหมือนกันค่ะ นี่เลย นี่เลย Arthur White ค่ะ อืม แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็น Winery of the Month ค่ะ ก็คือที่นี่เนี่ยเขาก็จะเลือกมาว่าจะเอาตัวไหนมา present ให้ลูกค้าดูนะคะ นี่ค่ะ เป็น Pinot Gris ค่ะ Pinot Gris ไม่รู้ยุ้ยอ่านถูกหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ เป็นไวน์ขาวค่ะ ต่อมาเป็น rosé แล้วก็ Chardonnay นะคะ ตรงนี้เป็น Pinot Noir ค่ะนะคะ Pinot Noir เมื่อกี้ยุ้ยไม่ได้ลองเลยตรงนี้ Pinot Noir เนี่ย ตรงนี้ก็เป็น Pinot Noir เหมือนกันค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะเป็น Arthur Red ค่ะ Red wine นะคะ
เดี๋ยวไป ลงทะเบียนกัน
Run you through how it works.
เลยค่ะ
Yes. Yes.
Just press, you get the short one, you get a short and a medium, don't you? You get a,
Yeah, so you get a few different left, and then you put it in
yeah.
Mm.
and it'll register in the machine.
Right.
And then you've got your three different sizes. You've got your tasting, your half glass and your full glass.
Yeah.
Alright.
Um, so that's pretty much it. It's very straightforward.
Yeah.
Just make sure you've always got the glass under before you press the button.
Mm.
And yeah, that's about it.
Right.
So if you've got any questions, just let me
Okay.
Yeah. Where are the,
know and I can help you out.
Thank you.
where, where we want some, I want some.
Like that. Mm, smell great. Mm, great. ค่ะ เดี๋ยวเรามาลอง rosé กันนะคะ นี่ค่ะเป็น shelf ของ rosé นะคะ เป็นไวน์ที่มันเป็นสีแบบแบบสีชมพู ไม่แบบเป็นแดงนะคะ เป็นแบบชมพูแล้วก็จะมีรสชาติหวานนิดนึงค่ะ อันนี้เนี่ยเรามีทั้งหมด สอง อันให้ลองนะคะ นี่เลย มี สอง อันให้ลองนะคะ เป็นแบบ regional ก็คือแบบว่าปลูกได้ทั่วในนิวซีแลนด์เลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแค่ที่นี่เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปลองกันเลย ใส่การ์ดเลย เย่ อันนี้ค่ะ กดเลย โอเค อืมเนี่ยค่อนข้างหวานนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมเลย อืม อันนี้ยุ้ยชอบ อันนี้ยุ้ยชอบ อร่อย อร่อยอะ <laughs> เดี๋ยวมาลองดื่มอีกอันเมื่อกี้เนี่ยยุ้ยชอบอันนี้มากเลยค่ะ เดี๋ยวยุ้ยจะลองดื่มอันนี้นะ เดี๋ยวลองดื่มอันนี้ค่ะ อืม อืม ยุ้ยว่าอันเนี้ยหวานน้อยกว่าอันนี้นิดนึงนะคะ แล้วมันจะมีรสชาติที่คล้ายๆกับไวน์ขาวมากกว่าค่ะ แต่ยุ้ยชอบอันนี้มากกว่า อืม กลิ่นเนี่ยหอมเหมือนดอกไม้เลยค่ะ อืม เดี๋ยวลองเลยนะ อืม มันรสชาติมันหวานแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ กุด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 ชื่อว่า ราพารา Spring Reserve Pinot Rosé สองปี สองพันยี่สิบ ค่ะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ราคา สิบเก้า ดอลค่ะ ต่อหนึ่งขวดค่ะ โอเค ดื่มต่อเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ยุ้ยก็อยู่ที่ตู้ Sauvignon Blanc ค่ะ แต่ยุ้ยเนี่ยมาลองตัวนี้ค่ะ ที่เป็น sweet wine นะคะ มีสองตัวให้เราเลือกค่ะ ก็คือตัวเทพานะคะ กับตัว Hunter ค่ะ ซึ่งก็คือสองตัวนี้ค่ะ นี่เลยเทพาตัวนี้ แล้วก็ Hunter ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแก้วสุดท้ายค่ะ ยุ้ยจะมาดื่ม dessert wine ค่ะ อืม กลิ่นเนี่ย หวานเหมือน ผสมกันระหว่างน้ำเก๊กฮวยกับน้ำลำไย ชิมเลยนะคะ อืม หวานนำแบบ หวานเจี๊ยบหวานจ่อยหวานจิ๋วเลยอะค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย ถ้าใครชอบแบบหวานๆนะ หรือว่าใครยังไม่แบบว่าเพิ่งเริ่มดื่มไวน์นะคะ อันเนี้ยน่าดื่มค่ะ ไม่กลิ่นไม่เหม็นค่ะ ยุ้ยเนี่ยเป็นคนที่ดื่มไวน์แดงไม่ได้ค่ะ กลิ่นแรงไปหน่อยค่ะ ไม่ได้จริงๆ ที่ดื่มได้ก็คือแบบโรเซ่ไวน์ขาวหรือว่า sweet wine แบบนี้นะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ายุ้ยจะตัดสินใจซื้อตัวไหนนะคะ วันนี้เนี่ยก็ลองมาแล้ว ห้า ตัวค่ะ Pinot Rosé ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ แต่ยุ้ยเนี่ยจะเอาตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่า
Hmm? Yes, lovely.
Yes, yes.
Yeah, but no, yeah, lovely.
Mm-hmm. <laughs> Thank you. Applause, please. Thank you very much. Bye. See, see you later. <laughs> Bye. ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกับวิดีโอนี้ของยุ้ยนะคะ หากใครชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นิกกี้ยุ้ยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย